ความคิดเห็นจาก เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ คุณกิรณาสุขสุดกุลธนากราบคารวะอาจารย์ค่ะสภาวะถ้าเราไม่เอาดั่งใจ ก็วางยึดดี วางยึดมั่นถือมั่นได้ใช่ไหมคะ หนูฟังอาจารย์สอนและฝึกตาม ในใจตอนป่วยหนักค่ะนำมาใช้ในณปัจจุบัน นะนำมาใช้ในณปัจจุบัน ได้ดีเชื่อชัดเรื่องกรรมแจ่มแจ้งค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสาธุอ่าก็ถูกต้องแล้ว ถ้าล้างทุกข์ได้ก็ดี อ่าเมื่อกี้อะไรบจท แปลว่าสถาบันบริหารจัด จัดการธนาคารที่ดินว่างั้นนะ อ้าวต่อไป คุณแสวงหานิพพาน กราบคารวะอาจารย์ครับเมื่อวานผมก็โดนครับพยายามทำดีแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เข้าใจเรา <laughs> มองเราในแง่ด้านไม่ดีอีกเราก็รู้สึกทุกข์ที่เพื่อนมองเราผิด เลยคิดว่าเรายังอยากได้ความเข้าใจจากเขาอยู่เราได้ความเข้าใจถูกที่ดีมาตลอดพอวันที่เขาเข้าใจผิดรู้สึกทุกข์แรงเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมชัดเจนไหมทุกข์แรงเลยชัดแล้ว พยายามพิจารณาแล้วแต่มันไม่ลงปัญญามันดับ แสดงว่าเราต้องชดใช้รับผลของกรรมนั้นใช่ไหมครับอ่าใช่ใช่เอารับไปก่อนรับผลกรรมไปก่อนแล้วก็พิจารณาเห็นโทษของความอยาก ประโยชน์อ่าโทษของความอยากประโยชน์ของความไม่อยาก อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์นะก็ดีแล้วอ้าวอยากได้ความเข้าใจจับให้มันได้แล้วก็ล้างให้ได้ก็จะพ้นทุกข์นะ บางทีมันมีกิเลสซ้อนอีกที่เราอยากได้ความเข้าใจนี่เพราะว่ามันจะได้ประโยชน์แง่นั้นเชิงนี้ซ้อนเข้าไปอีกนะมันไปติดยึดประโยชน์ในแง่นั้นเชิงนี้ถ้าเข้าใจจะมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่เข้าใจจะเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้มันโอ้โหมีตัวชอบชังซ้อนเข้าไปอีกตั้งเยอะตั้งแยะตามเก็บเข้าไปอีกตามเก็บเข้าไปอีกตามเก็บเข้าไปอีก นะแล้วมันก็จะพ้นทุกข์ไปได้โอ้โหกิเลสเนี่ยมันซับซ้อน ที่มันต้องการความเข้าใจเนี่ยเพราะมัน มีทั้งประโยชน์เรื่องความเข้าใจนั้นแล้วมีประโยชน์อื่นซ้อนอยู่ข้างหลังอีกตั้งเยอะ มีข้อดีซ้อนอยู่ข้างหลังอีกตั้งเยอะที่เราติดยึดที่เราอยาก มันจึงต้องตามไปล้างความอยากที่ติดยึดนั้นไปอีกมันจึงจะพ้นทุกข์ได้นะเอาค่อยๆแก้ไปเป็นลำดับลำดับที่คิดออก คิดอะไรออกก็ล้างไปเท่าที่ได้ นะครับยังคิดไม่ออกก็ใช้วิบากไปวิบากเบาบางเดี๋ยวก็จะคิดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฟังธรรมไป แล้วค่อยๆค้นหาตัวที่เราติดยึดที่อยากแล้วก็ วางซะนะพิจารณาโทษของความอยากประโยชน์ของความไม่อยาก อยากเป็นทุกข์ไม่อยากไม่ทุกข์นะเข้าใจพิจารณาให้แจ่มแจ้ง และสุดท้ายก็จะไม่อยากมันก็จะไม่ทุกข์ นะ ค่อยๆทำไปเป็นลำดับ คุณกาญจนา พัดแช่มคงภูชง กราบคารวะอาจารย์ค่ะตอนนี้ปรับใจให้ยอมรับอารมณ์คนใกล้ตัวได้ระดับหนึ่งแล้วค่ะ ดีมากดีมากก้าวหน้ามาแล้วดีทำต่อไปทำต่อไป นะเมื่อก่อนยึดว่าเขาต้องได้ดั่งใจเรา ยิ่งยึดยิ่งแย่พอฟังอาจารย์ซ้ำๆใจก็ปรับแก้ที่เรา เริ่มนับหนึ่งที่เราเลยไม่ค่อยมีวาทะแบบเมื่อก่อนแล้วค่ะสาธุค่ะดีมากเลยนะนี่แหละเป็นความสำเร็จของเราแล้วนะ เป็นความสำเร็จทั้งของอาจารย์ด้วยนะเนี่ยสื่อสารธรรมะไปพี่น้องรับได้และเป็นความสำเร็จของพี่น้องที่เอาธรรมะไปกำจัดทุกข์นั้นได้ เอาธรรมะเอาความเข้าใจไปลดทุกข์ได้เป็นลำดับลำดับ นี่แหละเป็นความสำเร็จที่มีค่าที่สุดต่อ เราและทุกๆชีวิตนะอนุโมทนาด้วยภาคเพียรต่อไป คุณแก๊ตดีกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ มีความสุขมากค่ะและดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาทางธรรม ไม่ว่าจะเจอเวทนาทั้งหลายรู้ทางเอาตัวรอดไม่ให้มีทุกข์ เป็นบุญอย่างยิ่งค่ะไม่ว่าจะเจอทุกข์กับสุขเข้าใจการปลดทุกข์ได้ค่ะพอมีสุขก็เข้าใจ ก็เข้าใจสุขแบบในธรรมนะคะ ยิ่งมา ยิ่งมาฟังจากอาจารย์ยิ่งมีความรู้มากขึ้นขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะอ้าวดีดีสุขแบบธรรมะดีกว่าสุขแบบอธรรมนะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณสุดใจโสหาบ โอ้โหโสหาบเลยนะภาษาอีสาน โสนี่แปลว่า ไม่รู้จะแปลว่าอะไรนะ อาจารย์รู้อยู่โสนี่นะแต่ภาษาไทยเนี่ยพูดไม่ออก โสหาบ โสเนี่ยโสตายแปลว่าสู้ตายแปลว่าเป็นไงเป็นกันนะโสเนี่ยแปลว่า ไม่กลัวอะไรแล้ว <laughs> ไม่กลัวอะไรแล้วโสเนี่ย ยอมได้ทุกอย่างสู้ได้ทุกอย่างยอมได้ทุกอย่าง โสหาบก็แปลยอมหาบหาบได้สู้ได้ นะ กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะวันนี้ฟังแล้วเข้าใจมากขึ้น ทำให้คลายความหวั่นไหวคลายทุกข์ในใจได้มากค่ะจะเอาไปปฏิบัติตามเท่าที่จะทำได้ค่ะสาธุค่ะอ่าดีโอ้วันนี้มีคนเข้าใจเยอะมากขึ้นนะ เหลี่ยมมุมที่กิเลสมันหลอกว่าโอ้โหว่าพ้นทุกข์ว่าเป็นสุขว่าดีว่าสำเร็จนี่มันหลอกเสนียนที่ไหนได้นะมันเป็นทุกข์ นะหลอกว่าแก้ปัญหาได้ที่ไหนเพิ่มปัญหาหลอกว่าสุขที่ไหนได้มันเป็นทุกข์ นึกว่าเป็นสุขที่ไหนได้เป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะ หลอกว่าดีที่ไหนได้แล้วมันไม่ดี นะ <coughs> ดีหลายท่านเข้าใจได้ คุณสุคนศิลปะบวรเลิศ กราบสาธุอาจารย์หมอ วิชาภาษาไทยได้เรียนเรื่องอักษรนำว่าอจุดนำคำว่า อย่า อย่าอยู่อย่างอยากเนาะนี่วิชาภาษาไทยนะอย่าอยู่อย่างอยาก <laughs> ดีเหมือนกันนะเออเข้าใจเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจแสดงความจริงนี้ออกมานะเข้าใจพูดเข้าใจทำ เข้าใจคิด อย่าอยู่อย่างอยาก อจุดนำยอนะ เราจะไม่อยู่ในความอยาก โดยไม่ยึดในสิ่งที่ดีที่เกิดดีแค่ให้เราได้อาศัยแบบไร้ทุกข์ใจ อ่าใช่ใช่ ใดๆนะ ส่วนร้ายเรื่องชั่วที่เกิดเป็นทุกข์เป็นภัยนั้นไม่นำมาเป็นภาระของใจไม่แบกมันไว้ใจก็อิสระน้อมรับวิบากยึดก็ได้วางก็ได้สบายใจจริงอ่าตกลงนะดีอย่าอยู่อย่างอยากดีแล้ว <laughs> คุณพงษ์บุปผานุรักษ์กราบคารวะอาจารย์ค่ะตอนนี้ไม่อยากไม่ยึดได้แล้วก็เลย ไม่ทุกข์แล้วแต่มีงานที่ ไม่ต้องยึด เข้ามาเต็มเลยนะถึงไม่ยึดก็ต้องทำทำโดยไม่ต้องยึดเลยไม่มีเวลาทุกข์ฮ่าฮ่ากราบสาธุค่ะอ้าวตกลงนะไปทำใจให้ถูกเลยก็จะเห็นผลเลยหายทุกข์เลย อ่า ยูทูป หมอเขียวทีวีคุณรุ่งเรืองศีล ผีเสื้อพลัดถิ่น กราบคารวะอาจารย์ที่เคารพค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่ทำให้เข้าใจมากขึ้น ให้เห็นทุกข์ในสุข จะขอทำกสิกรรมแบบเอาภาระแต่ไม่ทุกข์อ่าดีเอาภาระแต่ไม่เอาทุกข์อะไรดีแล้วทำแบบนี้ขณะนี้เวลานี้ก่อนค่ะสาธุค่ะเออดี <laughs> เออหลายท่านฟังเริ่มเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเนาะ ดีมากเลย เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นจะค่อยๆกำจัดทุกข์ทีละเหลี่ยมทีละมุมที่เราเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นไปได้ก็พ้นทุกข์ไปได้ พ้นทุกข์ได้นี่ มีค่าที่สุดในโลก พ้นทุกข์ได้มีค่าที่สุดในโลก มันพ้นทุกข์หนึ่งเรื่องนั้นมันจะพ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่อง จากเรื่องนั้นไปอีก เราพ้นทุกข์เรื่องนั้นเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลที่สืบเนื่องจากเรื่องนั้นไปอีก โอ้โห ตลอดกาลเลย เราก็พ้นทุกข์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยเป็นมหากุศลที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่นด้วย นะเป็นวิบากดีให้เราให้โลกได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปจนเป็นวิบากดีที่แรงที่สุดในโลกด้วย พ้นทุกข์นี่เป็นวิบากดีที่แรงที่สุดในโลก นะ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นี่แหละโดยเฉพาะพึ่งตนให้พ้นทุกข์เนี่ย เป็นวิบากดีที่แรงที่สุดในโลกยิ่งเราช่วยเหลือให้คนอื่นพ้นทุกข์อย่างถูกตรงไปด้วยก็เป็นวิบากดีที่แรงที่สุดในโลกมีค่าที่สุดในโลกพอพ้นทุกข์หนึ่งเรื่องเนี่ยทุกหนึ่งเรื่องมันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องกันไปตลอดกาลเลยชั่วกัปชั่วกัลป์เลย เพราะฉะนั้นพ้นทุกข์หนึ่งเรื่องมันดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งชุดชั่วกัปชั่วกัลป์เลยมหากุศลยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะ พลังวิบากดีบันทึกเลย พลังชีวิตบันทึกเป็นวิบากดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยมีค่าที่สุดในโลกเลยเอาอันนี้แหละเป็นหลักเป็นแก่นเลย พึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์สาธุ